เบญเรวิญานันท์นักแสดงสาวชื่อดังเปิดใจ นักแสดงสาวสวยที่ตอนนี้ได้กลับมาเป็นสาวโสดอีกแล้วค่ะสำหรับเบญวิญานันท์ปิดฉากรัก 4 ปีกับนักแสดงหนุ่มร่วมช่อง อย่างเติร์กณัชนนท์โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงได้ให้เหตุผลว่า จากปัญหาที่ตนรู้สึกความคิดโตกว่าฝ่ายชายมองไม่เห็นอนาคตร่วมกัน โดยทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ลงไว้เท่านี้ ทั้งที่ฝ่ายชายก็มาขอโอกาสแล้ว แต่ตนก็มองว่าเลิกกันแบบนี้ก็ดีแล้ว ซึ่งตอนนี้เธอก็ move on แล้ว พร้อมเปิดรับคนใหม่เข้ามาดูแลหัวใจ และต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ที่เธอกลายมาเป็นสาวโสด เธอก็ดูสวยสดใสขึ้นมากๆเลยทีเดียว งานนี้หนุ่มๆหลายคนคงจะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ เพราะเธอนั้นทั้งสวยทั้งเก่ง ความสามารถรอบด้าน เป็นใครก็อยากได้เป็นแฟนและอยากให้เป็นแม่ของลูกในอนาคตเลยล่าสุดสาวเบญได้มีโอกาสไปนั่งพูดคุย เปิดใจเรื่องราวในอดีตผ่านรายการแฉทางช่อง GMM 25 โดยมีพิธีกรอย่างมดดำคชาภา ดีเจเชาเชา และดีเจดาด้างานนี้ทางด้านมดดำก็ได้เปิดประเด็นแฉสาวเบญก่อนเลย เจ้าตัวเผยว่าเคยเป็นแฟนกับพระเอกดัง แต่ถูกอีกฝ่ายห้ามบอกใครทำเอาสองพิธีกรถึงกับออกอาการอยากรู้หนักว่าเป็นใคร ซึ่งสาวเบญก็ได้เล่าว่าสมัยที่ยังไม่ได้เข้าวงการ เธอเคยคบหาดูใจกับพระเอกดังข้ามช่อง ช่วงหนึ่งที่ได้เป็นแฟนกับพระเอกดัง ซึ่งเคยเจอกันที่งานอีเวนต์แห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้เดินแบบร่วมกัน จากนั้นฝ่ายชายก็ DM มาหาก็คุยกันสักพักใหญ่ แล้วก็เป็นแฟนกันเกือบ2 ปี ซึ่งตอนเริ่มคบกันสาวเบญก็กำลังได้เข้าวงการ เริ่มมีละครเรื่องสงครามนางงาม หากย้อนกลับไปตอนนั้นวงการค่อนข้างซีเรียสเรื่องการเปิดตัวมากๆ ซึ่งทั้งช่องฝ่ายชายและช่องของเธอก็ห้ามทั้งคู่ จึงทำให้รักครั้งนั้นไม่ได้เปิดตัว แต่เธอก็ไม่ได้น้อยหรืออึดอัดใดๆ งานนี้ทำเอาขาเผือกอยากรู้กันหนักมากๆเลยทีเดียวว่าใครกันหนาพระเอกดัง